คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
มา Speed Winner ว่ะคุณผู้ชมเกมใหม่ที่เพิ่ง Import เข้ามาสดๆ มันมาจากค่าย PG วันนี้พี่เหมียวขอเปิดซิงหน่อยละกันวันนี้พกมาที่ สองพัน ว่ะ อืม ดูเหมือนมันจะเป็น สล็อตทั่วๆไปปะแค่เปลี่ยนธีมไม่เฉยอะ น่าจะอารมณ์ feel เหมือนกับ สาวถ้ำหรือไม่ก็พวก Lucky Neko อะเดี๋ยวพี่เหมียวขอดูตัวจ่ายรางวัลแป๊บนะ status มัน อืมตัวแพ็คนี่เป็นรถ เป็นล้อรองลงมาแล้วก็เป็นหัวจ่าย เป็นถุงมือ เรียงลงมาตามลำดับแล้วก็มีคูณด้วยเหรอข้างนอกอ่ะ ส่วนเงื่อนไขการเข้า feature คือ scatter สี่ตัวตามปกติเลยคุณผู้ชม เหมือนกับสล็อตที่เราคุ้นเคยกันนะ เพียงแต่ธีมเป็นธีมแบบรถแข่งอะไรทำนองนั้นเหมือน Need for Speed เลยนะ พี่เหมียวขอเปิดด้วยการซื้อ feature เลยแล้วกันคุณผู้ชมมา ได้มาห้าตัวด้วยนะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามนะ First Impression มากตอนนี้ สิบสอง หมุนไป ดูกันไปฮะ พี่เหมียวไม่ได้หวังอะไรมากนะเกมเนี้ย เกมใหม่ด้วยไงพี่เหมียวพี่เหมียวบอกตรงๆว่าไม่ชอบนะ ไม่ชอบธีมมันด้วย เกมใหม่ทั้งทีมันต้องดูมีอะไรใหม่มากกว่านี้นะ อันนี้มันแค่อารมณ์เหมือนกับ เปลี่ยนธีมเฉยๆอะแต่มันก็เป็นสล็อตเหมือนเดิมอะ แต่ว่าตัวคูณนี่เป็นแบบสุ่มใช่ไหม เดี๋ยวนี้ต้องรอดูนะ เพราะว่าตอนเปิดเกมมาเริ่มแรกอะพี่เหมียวเห็นมันมีคูณสิบห้าคูณคูณห้าคูณสิบด้วยไง ฟรีในฟรีอดไปฮะจังหวะนี้มันยากไปนะ พักหลังๆมานี้เล่น PG ฟรีในฟรีนี่ยากเหลือเกินนะ โอ้มันจะแห้งนะ นี่ไงอ๋อเป็นสุ่มคูณนะคูณหกว่ะ แล้วก็เก็บคูณไปเรื่อยๆนะ โอเคเข้าใจแล้วแต่ว่ามันเกลือไปหน่อยว่ะไม้นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่คุ้มเลยอ่ะอีกสักไม้แล้วกันเดี๋ยวถ้าจบไม้นี้แล้วถ้ายังไม่ได้อีกพี่เหมียวจะขอมาหมุนสดแล้วกันคุณผู้ชม อืมเทสระบบดูเฉยไม่ซีเรียสแล้วกันเกมนี้ ส่วนใหญ่เกมที่มัน import เข้ามาใหม่พี่เหมียวพี่เหมียวไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้วไง ขำๆไป เฮ้ยไม่จ่ายเลยเหรอ โอ้โหแล้วยังติดอยู่ที่คูณสองมาคูณสิบเอ็ดแล้วไงต่อ โอ้ดอกสุดท้าย โอ้โห ไม่มีสักสลึงเลยอะ ต้องสดแล้ววะ ลองหมุนดูแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าเราดูข้างในไปแล้วขอดูข้างนอกบ้าง ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin ที่เช่นเคยเนาะวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมียวเหมือนเดิมนะจ๊ะ อืม ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมมันรับยังไงเนาะพี่เหมียวช่องพี่เหมียวนี่มีแจกรางวัลบ่อยครั้งนะคุณผู้ชมใครไม่อยากพลาดฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย กดกระดิ่งด้วยก็ดีคุณผู้ชมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็โค้ดใหม่ๆเออลืมบอกไปใครที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมมันรับยังไงสามารถดูได้ใต้ข้างล่างคลิปนี้เลยคุณผู้ชมใต้ description นี้เลยเนาะ อืม ตามนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะพี่เหมียวแตกมาโหดด้วยแหละก่อนหน้านี้ช่วง ช่วงประมาณสิ้น ไอ เดือนเดือนที่แล้วช่วงสิ้นเดือนน่ะพี่เหมียวแบบแตกโหดมากไง แล้วพอมาต้นเอ้ยไม่สิ ตอนนี้มัน เอามันเพิ่งจะสิ้นเดือนนี่ว่ะช่วงกลางเดือนดิ เออช่วงกลางเดือนพี่เหมียวแตกโหดมาไง พอมาช่วงสิ้นเดือนนี้ เล่นยากมากนะบอกตามตรง มาปะ ดวบดับไม่มีอะไรฮะ ไปกันต่อยาวๆ จะเหลืออยู่แค่พันเดียวนะ สองร้อยสามสิบอยู่ ถือว่าคูณนี่โอเคนะเราได้สุ่มด้วยไงคุณผู้ชม ข้างนอกก็ยังพอมีคูณสุ่มบ้างถ้าสมมติว่าดวงดีๆได้คูณสิบห้าอะไรเงี้ยน่าจะโหดจัดนะ มีหรือเปล่าวะ อื้อหือแข็งโป๊ก มา ขอขึ้นมาที่ยี่สิบแล้วกันคุณผู้ชม โอ้คูณมาดีว่ะ แต่จ่ายน้อยไปหน่อยนะ ยังไม่เจอช็อตอะไรที่มันสวยๆเลยนะตั้งแต่เล่นมา ขออีกสักสิบหมุนแล้วกัน มันแห้งอ่ะ มันเงียบอ่ะ อืม แสดงว่า ตรงที่มันน่าสนใจก็คือตัวคูณที่เป็นแบบสุ่มใช่ไหม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ อ้าว ชิบหาย มาว่ะ แล้วขึ้นเบ็ดเมื่อกี้มาเลยว่ะ เอาจัด แล้วเบ็ดยี่สิบนะ โอ้โห หมดเร็วเหลือเกิน มัน scatter สี่ตัวได้แค่แปดหมุนน่ะ ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม ดวงไม่มานะวันเนี้ย ดูดิ แทบไม่จ่ายเลยอ่ะ ร้อยห้าสิบสี่ โอ้โห เฮีย อืม แบบนี้ยากละ ถ้างั้นนะ ซื้อเลยไหม อืม เหลืออยู่พันเดียวอ่ะ มา ยี่สิบ ขาดตัวไป เบ็ดยี่สิบกับฟีเจอร์พันสุดท้ายคุณผู้ชมกับแปดหมุนตรงนี้ว่ะ รอดหรือร่วง เก็บคูณไปก่อนก็ได้นะ แต่ว่าสปินมันน้อยจัดเลยอ่ะ แปดหมุน โดนแบบหมุนฟรีไปอ่ะ สองสามรอบสี่รอบก็โอ้ แทบไม่มีโอกาสชนะ เก็บคูณมาถึงสิบสี่อะตรงนี้ โอ้เพื่อน สักไม้สวยๆหน่อยเถอะ โอ้โห จะไม่ได้มาเอากำไรด้วยนะ แต่ว่าก็นิดนึงอ่ะ นิดนึงให้กูก็ยังดีอ่ะ ไม่มีช็อตสวยๆเลยนะ น่าจะแห้งว่ะ อืม เหลือสามร้อยอะดิ พอละ น่าจะ น่าจะไม่รอดอ่ะ เงียบจัดเลยอ่ะ ตั้งแต่ต้นเกมละ เงียบเสมอต้นเสมอปลายมากตอนเนี้ย มาสุดท้ายท้ายสุดแล้วมึงต้องมาแล้วแหละ โอ้โห เงียบกริบ โอ้สี่คูณเจ็ด พอเลย แบบนี้ โอ้โห เงียบทุกดอกคุณผู้ชมพี่เหมียวไม่รู้จะทำยังไงนะ อันเนี้ยมีตัวแพงอยู่ หัวจ่ายอยู่ ช็อตนี้น่าจะสวยสุดแล้วกูว่า จบแล้ว จบจัด เกมใหม่ ผมไม่ประทับใจเลยอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันพอคุณผู้ชม สักหน่อยไหมล่ะอ่ะ อีกนิดหนึ่งก็ได้สุดท้ายแล้ว ยังไงก็หมดก็หมดอ่ะ ว่าจะเหลือไว้สองร้อยนะ ตอนแรกอ่ะ ยังไง สุดท้ายท้ายสุด ขาดตัวละตอนเนี้ย คือตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้สู้เลยนะ โอ้สี่ร้อยว่ะ มาว่ะ โอ้โห พอกูซื้อน้อยๆแม่งเสือกมา พอซื้อไม้ละพันแม่งไม่มา จบแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเก้า เออ ยังพอมีช็อตสวยๆกูดูบ้าง ห้าร้อย ไม่ถึงว่ะ สามร้อยห้าสิบ มา จะเลิกเลยนะ มาให้ความหวังกูทำไมวันนี้ มีสิบป่ะช่องสองอ่ะ โอ้โหมันคูณตั้งยี่สิบสี่เพื่อนโอ้ my god อืม คูณยี่สิบสี่ เมื่อกี้ ถ้าเต็มกราฟนี่สวยเลยนะ ดูดิคูณแม่งอย่างไหลอ่ะ เดี๋ยวดูรางวัลรวมคุณผู้ชมร้อยห้าห้าไอ้เหี้ยตอนเนี้ย โอ้โหสองร้อยแปดสิบเก้า ไม่น่าขึ้นแล้วว่ะ คือเล่นยังไงก็ไม่ดันขึ้นมาคุณผู้ชม มา สองพัน กับยี่สิบเนี่ยเลยว่ะ ห้าหมุนสุดท้ายท้ายสุดเพื่อน นี่ยังไม่มีคูณเก็บเลยนะเนี่ย โอ้โหคูณเพิ่งจะมาตอนเนี้ย สายเกินไปแล้วว่ะ เรียบร้อยเกม โอ้โห รางวัลยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบาท พอเลยจบเลย ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมเกมนี้มัน ไม่ใช่วันของเราว่ะ เดินไปก็ เสียเปล่าๆเหลือไว้เก้าสิบแปดบาทแล้วกันประมาณนี้คุณผู้ชมโคตรเกลืออืมประมาณนี้ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังแล้วกันเกมนี้ไม่มีอะไรไม่สนุกเลยอ่ะ อืม ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะจ๊ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้คงไม่ได้แจกแหละอืมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม